สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living Guam USA ค่ะ จะพาทุกคนไปอัปเดตสวน กลับมาถึงกวมแล้วเป็นยังไงมั่งว่า อะไรยังอยู่อะไรตายมั่ง <laughs> เพราะว่าไปนานเหลือเกินรถก็พัง ตู้เย็นก็พัง อะไรก็พัง <laughs> กลับไปเมืองไทยงวดนี้ กลับมาเหนื่อยใจเลย <laughs> อะไรอะไรก็พังตั้งแต่ต้องอีกนานกว่าจะได้กลับเมืองไทยอีกทีหนึ่งหรือว่าไปพักร้อน ไม่ไหวกลับไปแต่ละทีกลับมาอะไรก็พังหมดเลย <laughs> พักเรื่องพักร้อนไว้ก่อนอยู่บ้านไปยาวๆก่อนตอนนี้ <laughs> แล้วก็ร้านก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ เนี่ยตั้งเป็น2 เดือนแล้ว โอเคค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปอัปเดตสวน แล้วก็พาทุกคนไปขุดข่าเตรียมตัวเปิดร้านนะคะ วันนี้ โอเค ไปกันเลยค่ะว่าของทุกอย่างยายมะลิยังอยู่ไหม อันดับแรกจะพาทุกคนไปดูยายมะลิเขาเรียกก้าเหรอก้าต้นพริกไว้ ก่อนจะกลับเมืองไทยเขาก็ต้นยังอ่อนยังขึ้นมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมจะพาทุกคนไปดูว่าหลังกลับมาจากเมืองไทยไปเมืองไทยประมาณเกือบ2 เดือน <laughs> ถึงกลับมา ก็เลยจะพาทุกอันดับแรกจะให้ดูโหระพาก่อนนู้นโหระพา โหระพาที่ปลูกไว้ก็กำลังจะงามนะคะ แล้วก็กระชายนี่ก็ดูกระชายซะก่อน กระชายก็งาม เพราะว่าตั้งแต่ไปก็ฝนตกแต่ก้นกล้วยนี่ยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่มันลมเนาะช่วงนี้มันลม ต้นพริกที่กล้าไว้ดู ต้นมันแก่ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ จนมาออกลูกเนี่ยยังไม่ได้ลงดินดู ต้นพริกต้นอะไรก็ดูแบบดูน่าสงสารอะ <laughs> ดูก็มีแต่หญ้าขึ้นเต็มน่าสงสารดูผักที่ปลูกไว้ดู มีแต่หญ้าขึ้นเต็ม แต่มะละกอนี่เขายังโอเคอยู่มะละกอดูมะละกอตัวนี้น่าสงสารดูนี่เพิ่งกลับมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะนี่ มาดูต้นนี้ อันนี้ว่านชักมดลูกกำลังงาม ตะไคร้ก็กำลังจะงามนะคะ แต่ว่าข้างตรงนี้นะคะ ทุกคนที่มีกิ่งเผาไฟเนี่ย ข้างบ้านตอนยายมะลิกลับบ้าน ข้างบ้านบอกว่า หมูมาตายอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว เขาก็เลยเอาไม้มาเผาตรงนี้ นี่เผาหมูเลยเขาบอกว่าหมูจนเน่าจนจะเปื่อยแล้วกลิ่นเหม็นมาก กลับเมืองไทยนะคะ ทุกคนโอ้ยอะไรไม่รู้เกิดขึ้นรอบบ้านเลย แล้วก็เขาบอกว่าตะไคร้สองต้นเนี่ยต้นนี้ใช่ไหมไอ้ไม่ใช่ต้นสิกอต้นตะไคร้กอนี้กับกอนี้เขาบอกห้ามกิน เพราะว่าตอนที่เขาเผาหมูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงที่เขาเผาหมูอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาน้ำมันมาราด ทีนี้พวกน้ำมันอ่ะกระเด็นกระดอนเข้าไปตรงไอ้ตะไคร้พวกนี้เขาบอกห้ามกิน เพราะว่าจะมีพวกสารเคมีเนาะที่ติดกับน้ำมันอ่ะเขาไม่ให้กิน ก็เลยเดี๋ยวจะมาขุดทิ้งสองต้นเนี้ยสองกอเนี้ยเดี๋ยวจะมาขุดทิ้งโอ้ยดู ล้มสงสัยตอนที่กลับบ้าน พายุมาอีกรอบนึงหรือเปล่าไม่รู้ดูโค่นเลยต้นนี้ แต่น้องชายตะโจบอกว่าถ้าเราดันขึ้นไปเนี่ยรากเขาตรงเนี้ยเห็นไหมโอ้ แต่สขาดใช้รากนี่สงสารอยู่ เนี่ยรากที่เขาเอ็นใช่ไหมรากเขาเกิดรากเขางอกขึ้นมาแล้ว ถ้าเราเอ็นเขาขึ้นมาน่ะเขาอาจจะตายหรืออะไรได้ก็เลย จะเอาเขาไว้แบบนี้เพียงแต่จะดันขึ้นนิดๆหน่อยๆนี่พริก ดูน่าสงสาร ต้องปลูกใหม่หมดเลย เหลือพริกอยู่2-3ต้นเอง นี่ต้องทำความสะอาดซะแล้ว ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนดูนี่ในสวนผักก็จะ เป็นแบบนี้เลยนี่ต้นพริกตายหมดต้องปลูกใหม่หมดเลย ดูต้นเดียวของเราซะก่อน ต้นเดียวของเรานี่ตอนไปนะงามงามกลับมา คือแบบคงแก่ต้นคงแก่เนาะมันก็เลยโค่นแบบมีลมด้วย ตอนนี้ใบแมงลักมันก็แก่มาก มีต้นเดียวด้วยแมงลักเนี่ย มีต้นเดียว ยานางก็ยังอยู่ นี่ต้นยานาง อันนี้ก็คือนี่ อันนี้ต้นสูงของเรากลับมานี่ แคนะคะอันนี้คือต้นดอกแค ตอนไปยังต้นเล็กอยู่กลับมาสูงมากดู ต้องหาไม้มาสอยแล้วเนี่ย ถ้าจะเก็บกินดอกมันเนี่ยดู มากอกน้ำ ลูกเต็มเลยกลับมา นี่ต้นแคเรามี2ต้นนะคะนั่นต้นหนึ่งแล้วก็นี่คือต้นหนึ่งมี2ต้น รอบๆสวนก็จะประมาณนี้นะคะ อัปเดตสวนให้ดูหลังกลับมาจากเมืองไทย ต้นมะกรูดต้นนี้ก็นางสาร นี่ โอ้ต้นมะกรูดต้นนี้ตายซะแล้ว นี่ดอกเยอะเต็มไปหมดเลยต้นไพรนะคะ ต้นไพร นี่ให้ดูดอกกันเต็มๆเลยนู่น ดอกเต็มเลยต้นไพรของเรา อันนี้ถั่วแปบ ถั่วแปบเข้ามาเกิดตรงนี้กำลังงามเลย เดี๋ยวก็จะได้กิน แต่ก่อนเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดูรกมาก ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ทำสวน ก็เลยมันเกิดตรงนี้ก็เลยให้มันขึ้นตรงนี้เลยดู อันนี้คือหน้าบ้าน อันนี้คือส่วนของหน้าบ้านนะคะ ทุกคนดูหมูมาคุย ไม่รู้มันคุยหากินอะไรก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันดู สุดยอดเลย ขนาดก่อนกลับเมืองไทยอ่ะเราก็ถมไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วนางก็กลับมาคุยอีกหรือเปล่าไม่รู้กลับมานี่เป็นรอยหมูคุยหน้าบ้านซะกระจุยกระจายหมดเลย ไม่ช่างมันเถอะพูดไม่ได้ <laughs> ทำยังไงก็มาทำเหมือนเดิมไม่รู้จะทำยังไง ส่วนมะม่วงหาวมะนาวโหตอนนี้ลูกก็แก่หมดแล้วจะลูกแห้งหมดแล้วนะคะทุกคนดู นี่ มันแก่จนลูกแห้งแกล้ง ก็จะได้เวลาไปขุดข่ากันแล้วนะคะ เราก็จะไปขุดข่ากันเลย เพื่อเตรียมตัวเปิดร้านลูกค้าก็โทรตามทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือกอข่าของเรานะคะ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนเราก็จะมาขุดข่าอันนี้ร่มของต้นกล้วยแล้วก็ต้นของดอกแคเป็นร่มให้เราจะได้ไม่ร้อน เพราะว่าช่วงนี้มันแดดร้อน ถ้าไม่ที่กวมเนี่ย ถ้าไม่ตกก็คือร้อน มีสองแหละมีสองอย่าง เนี่ย เครือนี้ไม่ชอบเลยเนี่ยเครือเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกเครืออะไรเนี่ยเขาจะขึ้นโคมถ้าเราไม่ตัดออกนะเขาขึ้นโคมมากๆเนี่ย พวกต้นอะไรนะผักเราหรือว่าต้นไม้เราเนี่ยมันจะตายได้ เราต้องคอยมาดูเขาแล้วก็ดึงเขาออก ออกจากต้นไม้ของเราไม่งั้นต้นไม้เราตายนะคะตอนนี้ เราก็ กลับมาจากเมืองไทยเราก็จะแรงไม่เยอะ <laughs> เราก็จะค่อยๆขุดนะคะ ก็มีแรง <laughs> เที่ยวมาก โอ้ยลมแรงแท้ ว้าวขึ้นมาแล้วค่ะหนึ่งกอค่ะเสือๆกับข่าของเรากันเลยค่ะ อันนี้ข่ากวมนะคะ ไม่ใช่ข่าอยู่ที่เมืองไทย <laughs> ข่าอยู่ที่กวม <laughs> พาทุกคนมาขุดข่า ข่าขุดใหม่ๆนี่หอมหอมค่ะ นี่หอมมาก โอเค แล้วก็ ขุดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ มากันทุกคน ตอนนี้เราก็เหงื่อท่วมตัวเลย ตอนนี้เราก็ขุดข่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูผลงานเราว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ผลงานของเราในการขุดข่านะคะ ดูข่า ใหญ่โตๆของเรากันเลยค่ะ ขุดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือตัดรากนะคะ นี่ก็เราก็เตรียมความพร้อมนะคะ ใส่ถุงมือก่อน <laughs> เราก็จะนั่งกับพื้นหญ้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบบ้านๆกันไปเลย นั่งกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งกันไปเลยวันนี้ ดูเง่านี้ซะก่อน นี่ เง่าอย่างใหญ่เลย โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เราก็จะมาตัดรากก่อนนะคะ พอตัดรากเสร็จเราถึงจะไปล้างนะคะ ทุกคนเพราะว่าความสะดวก ในการทำงานของเรา <laughs> เพราะว่าถ้าเราไปล้างก่อนมาตัดรากเนี่ย มันจะล้างไม่ค่อยเกลี้ยง แต่ถ้าเราตัดรากก่อนเนี่ยพอเราไปล้างมันก็จะง่ายขึ้นแล้วมันก็จะพวกดินพวกอะไรก็จะหลุดออกง่ายเนาะ ก็เลยทำมาตลอดเลย เพื่อความสะดวกในการ ทำความสะอาดขาของเรา
ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ทุกคน ใหญ่เท่าหน้าเลยใหญ่เท่าหน้าคนทำหน้าคนทำก็ใหญ่ๆหัวขาก็ใหญ่ๆงามมากดูขาวชั่วเลยงามงาม ขางาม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 นี่คือผลงานของเรานะคะอยู่กวมนี่ผลงานของเรา ผลงานอันเลิศล้ำของเราก่อนนี้ไม่ได้ขุดตั้งนานแล้วหัวมันก็ใหญ่
ค่ะหัวสวยๆสดๆของเราก็ได้ล้างเสร็จแล้วนะคะ นี่เหลือแต่รอตัดนะคะที่นี่ ชีวิตติดดมค่ะทุกคนข่าอ่อนหอมมาก ใส่จะได้กินลาบปลาอีกแล้ว <laughs> พอได้กินของข่าก็จะมีความคิดอยากกินลาบปลา <laughs> ลาบปลาใส่ข่าอ่อน ให้ปลาอะไรก็ได้นะคะทุกคน ปลาดุกปลาช่อนปลา ตะเพียนปลานิลอะไรก็ว่ากันไปใช้ได้ทุกปลาที่เราอยากจะลาบนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าลาบปลาดุกอย่างเดียวเนาะ ทำได้ทุกปลาที่เราอยากจะลาบ
เขาก็ส่งนำเข้ามาจากฟิลิปปินส์มั่งทีเขาคนที่นี่เขามีฟาร์มเขาไปขายมั่ง อันนี้แก่หน่อย วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้ลมเย็นสบายมีแดดหน่อย ที่ตรงที่ยังไม่อยู่จะไม่มีหน้าหนาวนะคะมีแต่หน้าร้อนกับหน้าฝนภาคเหนือเขามีหนาว
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ย้ายที่มาตัดตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าตรงที่เราตัดที่เก่า โดนแดดไล่ <laughs> เราก็เลยย้ายที่ ตอนนี้เราก็ตัดขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ค่ะสวยๆของเรานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้3ถุง 3ถุงซิปล็อก นี่ถุงหนึ่ง แล้วก็นี่อีกถุงหนึ่ง นี่ใช้กันยาวๆกันไปเลย เพราะว่าการขุดข่าที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ <laughs> กว่าจะงัดเสร็จ กว่าจะมาล้าง กว่าจะมาตัด ราก กว่าจะทำอะไร โอ้โห ต้องทำแบบนี้เลย ใส่ซิปล็อกแล้วก็จะแช่ในช่องแข็งไว้เลย หรือว่า freezer เนาะ แล้วก็จะได้ใช้กันยาวๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวไปเก็บพริกนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปเก็บพริกกัน ว่าพริกมันจะเยอะไหมตั้งแต่เราไปเมืองไทยกลับมานะ ตอนนี้ก็ ต้นพริกเราก็เหลือไม่กี่ต้นหรอกค่ะทุกคน แต่ว่าก็อยากถ่ายทุกคนดูว่าพริกที่เราปลูกไว้ก่อนจะกลับเมืองไทยเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้ ออกผลผลิตมาให้เราได้เก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือต้นพริกของเรานะคะ มีไม่กี่ต้นแต่เราก็อยากโชว์ให้ทุกคนดูว่าต้นพริกเราที่เหลือจากไต้ฝุ่นหรือว่าก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยนะคะ เราก็ได้ปลูกไว้ตอนนี้ก็ออกผลผลิตมา นี่ค่ะ แดงเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บพริกกันเลยนะคะกำลังออกลูกเต็มเลย วันนี้อากาศดีกับทุกคน ฝนไม่ตก อยู่ที่กวมเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกถือว่าอากาศดี <laughs> ถ้าฝนตกอากาศไม่ดี นี่ค่ะพริกแดงๆของเราเลย เห็นหรือเปล่าคะเห็นกันไหมเอ่ย นี่ แดง แดงเต็มต้นเลย ตอนนี้เราต้องเก็บละ เราก็ได้เก็บพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนถ้าได้พริกแค่นี้รู้สึกว่าดีใจมาก ถ้าเป็นเมืองไทยเขาก็คงไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก ในเราอยู่ต่างประเทศเนาะ เนี่ยดูพริกสักก่อนนะคะ ทุกคนดู โอ้โห นี่ พริกเยอะๆของเราเลยเนี่ย ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่กี่ต้นเอง แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว ตัดขาก็เรียบร้อย เก็บพริกก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะพาทุกคนทำงานสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ยายมะลิทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยก็ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับ FC ที่ให้กำลังใจกันตลอดมานะคะยายมะลิก็จะพยายามพัฒนาฝีมือในการ ถ่ายวิดีโอหรือว่าตัดคลิปหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนาะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะยายมะลิลงคลิปก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ